ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเราในช่อง AllaboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่นะครับผม แล้ววันนี้ก็ผมแอดมินหมิวง่วงก็จะมาลุยกันกับเกม ARKnights นะครับ กับด่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่างด่าน H51 แล้วก็ H52 นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ลงไปแล้ว แต่ว่าพอดีตอนอัดมันมีปัญหานิดนึงก็คือเหมือนเครื่องมัน restart เองนะครับ ก็เลยต้อง เล่นให้จบไวหน่อยเพราะว่าช่วงที่ผมอัปเดต Android เนี่ยแล้วมือถือดันสเปคไม่ถึงนะครับ ก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าประมาณ 10 นาทีก็จะ restart เองนะครับ ก็เดี๋ยวจะกดคูณ 2 เลยแล้วกันครับ สำหรับ H51 ก็จะใช้ Silver Ash แบกนะครับ เพราะว่าผมไปขึ้น E2 มาแล้ว
相手が人間ならあまり手応えはないかも。
ลง Vanguard 2 ตัวก่อนนะครับ ก็มีซิมานะครับ ที่เป็น Vanguard สายรีคอร์สนะครับ กับน้องภูมินะครับผมที่แบบว่า
承知しております。
เอามาเก็บ unit เพื่อเพิ่ม cost 1ตัวนะครับ ต่อ1 cost นะครับผม นะครับ เพิ่ม cost ขึ้นมา1ลง Silver Ash เลยนะครับ Silver Ash นี่ลงมาเพื่อเก็บ gauge ก่อน จะทำลายโดน slow นะครับ
了解しました。
แล้วก็อามิยะนี่เก็บโดนตัวที่3นะครับ ที่อยู่ข้างหลังนะครับผม
かしこまりました。
น้องภูมิกด skill นะครับ เพื่อเร่งการฆ่านะครับ แล้วก็ลง training นะครับผม เพื่อมา heal นะครับ ของน้องภูมิเนี่ยพอผมตีเสร็จผมก็จะถอดออกแล้ว เพราะว่าไม่ได้ค่าคอร์แล้วโดดออกเลย
かしこまりました。
แล้วก็เอาโฮชิคุมะเนี่ยมายืนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งที่ผมเอามาลงเพื่อให้โฮชิคุมะเนี่ย tank พวก damage จากโดรนนะครับ แล้วก็ค่อย ลงตัว sniper อย่างเอ็กเซียยิงนะครับผม
私がお守りします。
เพื่อเอามายิงโดรนนะครับ เวลาโดรนมาเนี่ยเขาก็จะตีโฮชิคุมะก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาตีเอ็กเซียนะครับผม
こんなの。
สกาดี้ดักข้างบนนะครับ มีตัวแอบลงบันไดมานะครับ
私がアップルパイ。
สำหรับสกาดี้นี่ผมใช้ skill 3นะครับ แต่ว่าด่านนี้นี่ไม่ต้องใช้พวกลงไป burst นะครับ
慣れてるのね。
ก็เลย3ไปเลยแล้วเดี๋ยวด่าน H2 ก็จะใช้ skill 3เหมือนกัน ก็คือเดี๋ยวลงต่อเนื่องนะครับ
ドクター、私はここに。
อีฟิตไว้ตรงตำแหน่งล่างสุดนะครับ เผาเป็นแนวยาวๆนะครับผม เดี๋ยวต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีโดรนจากข้างล่างเนี่ยวิ่งมาหาอีฟิตนะครับ ก็ต้องส่งน้องเต่าเนี่ยโคอาล่าเนี่ยลงไปแทงนะครับผม เริ่มทยอยมากันแล้ว 40 ตัวแล้วนะครับ เหลืออีก62นะ ก็เกินครึ่งทางมาแล้ว โดนข้างล่างนะครับ ตัวนี้นี่ยิงแรงนะครับเนี่ยครับลดไปเยอะนะฮะ
こんなの
ก็ลงน้องโคล่ามาแทงเลยนะครับผม
私がお守りします。
แล้วก็กด skill Silver Ash ต่อเลยครับ เรียบร้อย ก็เท่านี้ก็น่าจะหายห่วงแล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวจะมีตัวลงบันไดมาหาอีกนะครับ ก็เอาสกาดี้ลงมาดักเหมือนเดิมนะครับผม
心配の舞に見せましょう。
ดักข้างบนนะครับ เดินจากบันไดมา เรียบร้อยนะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับ ด่าน H51 นะครับผม ก็ลงรอบเดียวก็พอดักทางได้นะครับ <laughs> ลงจบไปแล้วเลยจำได้อยู่ว่าต้องลงตรงไหนก่อนอะไรยังไง สำหรับ2ด่านนี้ผมก็หมดแปลไปประมาณ10กว่าอันนะครับผม ลง H52 ต่อนะครับ ก็ใช้ทีมชุดเดิมเลยนะครับ แต่เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเอารูปทีมที่แคปมาเนี่ยแปะไปอีกทีนึง สำหรับ H52 เนี่ยตัวด่านก็จะมี แบบว่าเป็นหลุมให้ใช้ดีดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยพอดี ปั้นไว้แต่ว่า <laughs> ไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็เลยใช้อันนี้ลุยไปเลยแล้วกัน เพราะว่าทีมมันก็ damage เยอะแล้วครับ ไม่ต้องไปเน้นผลักลงหลุมนะฮะ
君たちのために
ลง Vanguard 2 ตัวตาม step ก่อนนะครับ
地獄の一等地に部屋を用意しておいたから、安心していってらっしゃい。
ลงน้องภูมิมาช่วยเก็บนะครับ เก็บค่าคอนะครับ เนี่ยฮะได้1ละ
ついてきて。
เอ็กเซียช่วยนะครับผม
ビビってんじゃねえ。
ซิลเวอร์แอดผมจะเล็งไปทางซ้ายมือนะครับ เพราะว่า ตัวซ้ายมือที่จะมาเนี่ยจะเป็นตัวถือดาบม่วงนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ตีหนักมากนะครับผม
繁栄か。アップルパイ。心配しない。
ส่งฮิวมาช่วยไว้ก่อน
かしこまりました。
ขายทิ้งแล้วนะครับสำหรับน้องภูมินะครับ เอาสกาดี้ลงมานะครับ
心配の舞に見せましょう。
เนี่ยตีหนักมากเลยนะครับสำหรับตัวดาบม่วงนะครับ เลยต้องเอาโฮชิกุมะเนี่ยมาช่วยดักทางฝั่งซินเวอร์แอดด้วยนะครับผม
心配しない。命を奪うようなことはいたしません。
ไนติงเกลช่วยกันฮิวนะครับ ก็เหลือโควต้าอีกหนึ่งนะครับ ผมก็จะลงน้องสกายไฟนะครับดักทางฝั่งของ
怪我はさせません。こんなの
โฮชิกุมะแทนนะครับ
悲しいです。
แล้วเดี๋ยวค่อยลงน้องเต่ามาแทน ซีม่านะครับ ที่เป็นน้องหมี Vanguard เร่งคอร์สนะครับผม
お前の父が込めた怒りの炎、
กด skill ไปเลย
今こ
ของซิลเวอร์แอด
そやってやるってんだ。
ขายละลงน้องเต่าดักเลยนะครับผม
こんなの飛べ。
แต่ด่านนี้มันจะมีหลุมตรงกลางลงข้างล่างเนี่ยครับ แล้วก็จะมีจุดยืนตรงกลางสามารถใช้ตัวที่มีเชือกดึงได้นะครับ แล้วก็ใช้
この力、どうか受け止めてください。
ชอลเนี่ย ผลักได้นะครับผมแรปชอล โอเค ต้องนับตัวดีๆนะครับ ตรงฝั่งของ
忘れたことは
น้องเต่ากับโฮชิกุมะนะครับผม
飛べ。
ก็กันได้7ตัวนะครับ รวมกัน
了解。
กดโฮชิกุมะไปก่อนนะครับ
お前の父が込めた怒りの今こそ震え。
สกาดี้ยังไหวอยู่นะครับ เพราะว่ามอนเขาจะเดินผ่านแบบไม่สนใจนะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยฮะ
どうするおつもり？
อ่ะเดี๋ยวเตรียมกดสกาย
ここが僕のホームだよ。
ไฟล์ละ น่าจะเกินแล้วนะ
どうするお聞きなさい。
เคลียร์นะครับผม
あら
โอเค สกาดี้นี่เริ่มจะไม่ไหวละ โดนไปครึ่งหลอด
飛べ。
ซิลเวอร์แอดกดเลยแล้วกัน เพราะว่ามา2พร้อมกันนี่ผมหนักแน่นอน อ่ะ กดหมดเลยครับ
心配しないで。
โอเค ทีมผมก็จะอยู่ทรงประมาณนี้นะครับสำหรับด่าน H52 นะครับผม
私がお守りします。日輪の炎に焼かれなさい。
กดสกายไฟรอครับ
もっと遊ぼう。
เปิดหมดเลยนะครับตรงนี้ เพราะว่าเข้าเว็บสุดท้ายแล้วนะครับ
今こそ震え。怪我はさせません。
โอเค อ่ะ ก็เอาอยู่แล้วนะครับผม
心配しないで。
แต่เหมือนทางฝั่ง Silver Ash เนี่ยจะตีไม่ค่อยเข้านะครับ เดี๋ยวผมขายตัวทิ้งก่อน
私の出番
แล้วก็เอาสายเวทมาช่วยยิงนะครับผม 2 ตัวเลยนะครับ
私がお守りします。もっと来い、ファイヤー。
โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับด่าน H52 นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับด่านใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็จะได้
こんなゴミ
ป้ายสีน้ำเงินนะครับมาแปะนะครับ
全部燃やし
รู้สึกจะเป็นรูปไม้แขวนเสื้อนะครับผม
ぞ。
ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายคลิปผมก็แปะทีมไว้นะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็วันนี้แอดหมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่